สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับวันนี้มีรถสวยมาแนะนำอีกแล้วนะครับนะเหมือนเดิมตามคอนเซปต์อยู่กับผมอยู่กับรถสวยวันนี้ผมเอารถครอบครัวครับ7ที่นั่งครับพี่2โฉมนะครับมีทั้งก่อน Minor Change แล้วก็ตัว Minor Change แล้วนะครับ2โฉม2เครื่องยนต์ครับพี่มีขับ2และขับ4นะครับใครที่สงสัยว่า Fortuner นะครับทำไมรถถึงน่าใช้งาน มันดียังไงทำไมคนไทยถึงชอบใช้เยอะนะครับวันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับแล้วผมจะบอกราคางวดผ่อนปีรถออปชั่นความแตกต่างให้พี่หมดเลยสำหรับใครที่สนใจตัว รถ 7 ที่นั่งนะครับเป็น PPV ค่าย Toyota นั่นเองนะครับเรามีทั้งขับ 2 ขับ 4 ให้พี่เลือกนะเดี๋ยวไปชมคันสีขาวกันก่อนแล้วกันเอาโฉมใหม่ก่อนเลยวันนี้โฉมใหม่คันนี้นะครับคือ 2.4 ตัว V นะครับเป็นตัว 2.4 Sigma 4 นั่นเองคันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะจะเห็นความต่างนะครับเรื่องด้านหน้านะระบบกันชนหน้าไฟหน้านะครับไฟตัดหมอกนะไฟเลี้ยวแบบ Sequential ทุกอย่างนะครับจัดมาให้หมดแล้วคันนี้ถือว่าเต็มมีเซ็นเซอร์มา 2 จุดด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือล้อแม็กครับลายใหม่พี่ลายใหม่ขอบ 18 นะครับแล้วไปชมภายในนะครับตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับปี 2021 ได้จอกลางใหม่นะครับแล้วก็เป็นตัวเกียร์ 2 High 4 High แล้ว 4 Low นะครับแล้วก็ตัวภายในทุกอย่างเนี่ยเบาะเบิร์ดเป็นสีดำหมดเลยเป็นสีดำหมดเลยสำหรับคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 18,500 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับพี่ เป็นแบบ Sequential เหมือนกัน นะครับพร้อมโลโก้ Sigma 4 เซนเซอร์ถอย 4 จุดนอกจากนั้นมีกล้องอยู่แล้วด้วยสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเพราะว่าคันนี้ผ่อน 18,500 พี่อันนี้คือฟรีดาวน์นะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับก็โทรเข้ามาตามเบอร์ได้เลยนะผมจะไม่ได้พูด detail อะไรเยอะเพราะว่าพี่ๆรู้อยู่แล้ว Fortuner นะผมจะให้เน้นดูโครงสร้างมากกว่านะครับโครงสร้างเดิมเห็นไหมหัวน็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะก็บ่งบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับรถไม่เคยโดนกระทบนะครับจากด้านท้ายแน่นอนนะครับ นี่รถสวยเดิมบางผ่อน 18,500 บาทเท่านั้นพี่กับ All New Fortuner ปี 2021 2.4 Sigma 4 นะคันนี้ก็ได้สีขาวมุกสวยๆไปเลยพี่รถเดิมๆเพิ่งซื้อมานะครับถ้าใครไม่ชอบขับ 4 มาดูขับ 2 คันนี้ปี 2019 ครับ ปี 2019 นะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าบอดี้ด้านนอกเนี่ยเดิมๆนะเหมือนปี 16-17 เลยนะครับนะต้องบอกว่ารถสีดำคันนี้คือ 2.8 ครับ 2.8 ขับ 2 ด้านหน้าเนี่ยไฟเป็นโปรเจคเตอร์เห็นไหมแต่ว่ามันเป็นตัวก่อน Minor Change นะไฟหน้ามันจะเป็น LED Bi-Beam เห็นปะเป็นจุดๆๆมีอยู่ 5 เม็ดนั่นเองนะครับตัวบอดี้ด้านนอกเนี่ยเขาแทบไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยจากปี 16-17 นะเพราะว่าตัวระบบด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมหมดเลย นะครับนะตัวนี้นะครับอันนี้คือรถเดิมโครงสร้างเดิมโรงงานหมดเลยนะเลขไมล์อยู่แสนกลางๆนะครับนะพวกตัวล้อแม็กเนี่ยเดิมโรงงานหมดนะครับไม่มีรอยบุบรอยเบียดใดๆทั้งสิ้นตัวนี้ภายในได้เป็นสีน้ำตาลเบาะไฟฟ้าคู่เหมือนกันนะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีล็อกความเร็วมี cruise control เกียร์ paddle shift หน้าจอตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนกันนะครับแต่คันนี้คือตัวขับเคลื่อน2ล้อพี่ นะ รถสวยเดิมนะมี Eco Mode Power Mode มีให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner 2.8 นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อนั่นเองนะครับใครสนใจทั้ง 2 คันนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรหรือแอดไลน์เข้ามาด้านล่างนะครับหรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะ รถสวยๆแบบนี้รถครอบครัวนะพี่นะเอาไว้ใช้เดือนหน้านะกลับบ้านสงกรานต์กันได้เลยโปรโมชั่นจัดเต็มของแถมนะ ประกันเครื่องเกียร์ไปเลย 2 ปี บริการฉุกเฉินทั่วประเทศนะครับ1 ปีนะครับแล้วก็เรามีของแถมของเราเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับกล้องบันทึกหน้ารถยนต์นะและพรมกระดุมมีให้ครบเลยนะ ย้ำนะคันสีขาวผ่อน 18,500 บาทนะคันสีดำผ่อน 15,500 บาทเท่านั้นครับรถครอบครัวสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้เลยที่บริษัท Thorauto นะครับใครหาอยู่รีบโทรเข้ามาได้เลยนะวันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะกับ2คันนี้นะครับยังไงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ